โอเคนะครับนะขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ขอสู่เกม Minecraft อีกแล้วครับผม เจฮูฮูนะครับวันนี้กลับมาแล้วสำหรับเกม Minecraft เช่นเคยในวันนี้เรามากันใน Minecraft Review Add-on Attack On Titan นั่นเองอ่าหลังจากที่ห่างหายไปนานมากเลยนะครับสำหรับ add-on เรื่องนี้นะครับผมซึ่งในวันนี้เนี่ยหลังจากที่ตอนอวสานของไททันเนี่ยปล่อยออกมาแล้วเนี่ยผมก็ได้มาเจอ add-on หนึ่งครับผมที่ถือว่าเป็น add-on ที่น่าสนใจเลยทีเดียวเชียวนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมารีวิว add-on นี้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะฮะดูว่า add-on ไททันนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับผมแต่ว่าก่อนจะไปเริ่มกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วแล้วก็ไปเราไปเริ่มกันเลย โอเคครับผม และนี่ก็คือของที่เพิ่มเข้ามาใน add-on นี้นั่นเองครับผมปึ๊บ นี่อ่ะก็ อาจจะดูมันน้อยนะครับแต่จริงมันก็ไม่ได้น้อยขนาดนั้นนะฮะมาเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ add-on นี้ก็คือแบบ add-on ไททันนี่คือ add-on ไททันจริงอะมันจะไม่ค่อยมีอะไรนอกเรื่องสักเท่าไหร่โอเคครับผมมาเริ่มกันจากกล่องแรกเลยดีกว่านะครับนี่คือกล่องของอุปกรณ์เอง อ่านี่ครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยเลยนะครับผมก็อันดับแรกเนี่ยก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ของหน่วยสำรวจนะครับผมนี่ก็อุ้ย ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้วะเนี่ยฮะก็เป็นอุปกรณ์ของหน่วยสำรวจนะครับผมมันสามารถอ่าใส่ได้นะครับนี่ผมสามารถใส่ โอ ดี เอ็ม Gear ได้แต่ว่าใช้ได้อย่างเดียวนะว่ามันแบบไม่มีพวกแฟชั่นไม่มีชุดอะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็เนี่ยมันไม่มีโมเดลอะเหมือนกับคนสร้างเขาขี้เกียจทำโมเดล นะแต่ว่าอ่ะไม่เป็นไรนะครับพอเข้าใจได้นะเออก็ ชีวิตไม่คนละแบบนะครับผมก็อ่ะโอเคอุ้ยเอ้าอ๋อคือมันต้องถือดาบก่อนใช่ไหมอ๋อขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่เอาใหม่ผมขอโทษฮะคือมันต้องถือดาบก่อนจะขึ้นมานะฮะเออถ้าไม่ถือมันไม่ขึ้นโอเคโถตกใจหมดนะนึกว่าคนสร้างขี้เกียจนะอ๋อไม่ใช่นะเป็นระบบของมันโอเคผมซึ่ง โอ ดี เอ็ม Gear เนี่ยอย่างที่เรารู้กันนะครับอุปกรณ์เครื่องย้ายสามมิตินะฮะเราสามารถอาคลิกขวาเพื่อเป็นการยิงได้นะอ่าเดี๋ยวผมจะลองยิงดูนะหนึ่งสองสามปึ๊บ นี่ อุ้ยเอาจริงๆนะพูดจริงคือผมรู้สึกว่ามันแบบมันมันค่อนข้างโอเคอยู่เลยนะทำไปเล่นไปนะโอเคเดี๋ยวจะลองอีกรอบนะอันนี้ผมไม่ได้บินนะเอาใหม่หนึ่งสองสามปึ๊บ นี่จะเป็นการยิงตะขอขึ้นไปนะครับแล้วก็จะลอยแบบนี้นะเหมือนกับติดสถานะ Feature Falling นะครับผมซึ่งเอาจริงมันมีประโยชน์มากนะเพราะว่าผมพูดเลยว่าผมก็ลอง โอ ดี เกม Gear มาหลาย mod เหมือนกันนะอันนี้ก็ถือว่าเออระบบมันเข้าใจง่ายอะแล้วมันก็เล่นง่ายนะครับผมถึงแม้มันอาจจะแบบไม่ได้สมจริงแบบฟุบฟับฟุบฟับอะไรอย่างงี้นะแต่ว่าก็ใช้ได้ใช้ได้จริงผมชอบนะชอบระบบนี้นะครับวันนี้มันเป็นการแบบยิงขึ้นไปนะแล้วก็ลอยได้อะไรเงี้ยเออมาเดี๋ยวแต่บางทีก็อาจจะแอบมันก็ยังจะแอบใช้ยากไปหน่อยนะแต่ว่า ไม่ได้พอเข้าเข้าใจได้นะครับผมมันก็ <laughs> ก็โทรศัพท์ได้ขนาดนี้ก็เจ๋งแล้วนะฮะโอเคผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับอ่าเราโอเดเกียร์อ๋อนี่มันต้องยิงบนพื้นนี่ปุ๊บนี่โอ้โห
Okay.
ไม่ใช่กับบินได้อะมันก็โหดเกินนะอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับโอเดมเกียร์นะซึ่งต่อมาครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดผมปล่อยมันจะร่วงไหมเนี่ยร่วงแน่เลย อืมนะครับผมก็ใช้กันอย่างระมัดระวังนะฮะระวังตกตายนะก็จะอนาถน่าดูนะตกตายเพราะโอเดมเกียร์นะอ่ะโอเคผมต่อมาไปที่หอกสายฟ้านะครับผมซึ่งหอกสายฟ้าเนี่ยก็จะเป็นก็คือหอกสายฟ้าอืมยิงได้นะครับเอาไปฆ่าไททันนะตุ้มตามตุ้มตามอะไรประมาณนี้นะถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าพอดูมุมนี้มันอาจจะแบบดูสั้นๆนะแต่ว่าเออดูมุมนี้ก็หอกสายฟ้าดีนะเออโอเคประมาณนี้นะครับผมก็หมดแล้วสำหรับอุปกรณ์นะเหลืออย่างสุดท้ายนะครับผมอย่างสุดท้ายเลยนะนั่นก็คือเจ้าสิ่งนี้ครับผมนี่มันคือเซรุ่มพูดจริงนะอ๋อไม่ใช่นะครับผมมันคือเซรุ่มไททันนั่นเองนะครับผมถามว่าใช้ยังไงอ่าถามว่าใช้ยังไงนะเอางี้ผมก็ต้องใช้หนูทดลองสักนิดหน่อยนะแต่ว่าไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลหรอกครับผมนี่ฮะ หนูทดลองของเรานะครับผมโอเคผมอย่างแรกนะฮะอันนี้เนี่ยมันมีไว้ฉีดนะครับแน่นอนนะถ้าเกิดว่าสมมุติว่าผมฉีดไอ้เจ้าเนี่ยไปที่ชาวบ้านจะเป็นอย่างนี้ครับผม อ่าจะเกิดเอฟเฟกต์แบบฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงนะครับผมและชาวบ้านก็จะทำการร่ายมนต์และแปลงร่างเป็น เป็น เอ๊ะทำไมไม่แปลงวะ อ๋อนี่ไงแปลงแล้ว นี่โอ้โหตัวตัวนิดนึงนะฮะโอ้โหดูไททันนะครับก็จะกลายเป็นร่างเป็นไททันนั่นเองนะโอ้ตัวใหญ่ด้วยนะโอเคประมาณนี้นะครับเจ๋งว่าเจ๋งว่ามามาขอลองใหม่นะหรือว่าผมต้องทำ damage วะมันต้องโดน damage ด้วยป่ะมันถึงจะ เดี๋ยวพี่ อ่าใช่ต้องโดน damage นะครับผมถ้าไม่โดน damage นี่มันจะไม่แปลงนะก็ก็เหมือนไททันจริงเนอะแต่ว่าต้องทำ damage ก่อนนะเนี่ยอย่างนี้ผมยิงไปใช่ไหมแล้วก็ตีนิดนึงตี สุดยอดอุ้ยอินวดสวัสดีพี่เฮ้ยแต่มันก็ทำแบบก็เจ๋งอยู่นะผมชอบแบบฟันมันนะฟันมันดูน่ากลัวอยู่เนี่ยโอเคแต่ก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดผมยิงหอกสายฟ้าไปล่ะ ตายไหม ไม่ตายนะ ที่มีหลังคอไหมนะหรือว่าอ้วนเกินที่มีหลังคอนะอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับผมสับไซรุ่มนะฮะเป็นไงโคตรเจ๋งเจ๋งแจ๋วมากนะฮะเอาไปเลยพี่ผมให้หมดเลยให้ต้องเกลมได้ไหม ต้องเกลมโอ้ไม่น่าได้นะไม่ได้แค่วีเจอร์นะอ่ะไปเลยพี่ผมไล่ฉีด ไล่ฉีดให้หมดเลยนะอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปต่อกันที่หมวดสุดท้ายของเราเลยดีกว่านะครับซึ่งหมวดนี้ก็เป็นหนึ่งอีกอันหนึ่งที่มีความสำคัญนะครับนั่นก็คือหมวดของ monster นั่นเอง อ่าก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าเยอะอยู่นะเออไม่ได้น้อยเลยนะครับอ่ะโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้างนะครับผมมามามาเอามาก่อนเลยมาก่อนเลยปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บตั้งแต่แรกนะครับผมไททันเพียวนะครับเพอร์ไททันนะซึ่งก็คือไททันนั่นแหละนะนี่เห็นไหมสามตัวนะครับผมก็เป็นไททันธรรมดาไม่มีอะไรมากนะครับโอเคผมมาต่อกันที่นี่เลย scout นะครับผมหรือว่าหน่วยสำรวจนั่นเองนะมาเดี๋ยวมากดดูดีกว่าหนึ่งสองสามปึ๊บ นี่อุ้ยมาสามหน่อเลยนะครับผมแล้วดูดิอุ้ยว้าว อ๋ออันนี้จะเป็นเอเลนนะครับผมอันนี้มันมีข้าวสารอีกอันหนึ่งเออ เออนายเป็นใครเอ่ย <laughs> ไม่ไม่ใช่อามินด้วยนะนายเป็นใครก็ไม่รู้นะครับผมโอเคเอางี้เราขอลองเสกใหม่ไหมขอลองเสกใหม่นะหนึ่งรอบปุ๊บอ่าก็เป็นสาวหน่อเดิมนะครับผมใครอ่ะ Levi เหรอใช่ป่าวะเออเป็นไปได้นะคล้ายๆอยู่นะครับใกล้ใกล้เคียงใกล้เคียงอาจจะเป็น Levi ก็ได้นะไม่ใช่อามินอยู่ไหน ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมก็อ่ะประมาณนี้นะครับผมหน่วยสำรวจนะฮะก็เป็น monster อะแต่ว่าโมเดลผมชอบโมเดล โอ ดี เอ็ม เกียร์นะเท่ดีนะแต่ว่า ถามจริงเหอะถ้ามีแล้วไม่ใช้อะจะมีทำไมฮะแหมไม่เห็นจะยิงเข้าไปฆ่าไททันเลยปะโถเอ้ยนะเอ้ยผมต่อมานะครับผมนี่ครับผมเจ้าพีคนั่นเองนะครับผมวันนี้พีคนะฮะอ่านอ่านพีคแหละนะครับผมนี้อ่าคุณพีคนั่นเองนะซึ่งคุณพีคนะครับผมก็เป็นไททันเกวียนนะครับผมสงสัยว่าถ้าผมตี จะแปลงไหมไม่แปลงเลยโอเคก็ไม่แปลงนะฮะโอเคงั้นผมเสกเลยแล้วกันนี่มาไททันนะครับเอ้ยแล้วพี่จะตีตัวเองทำไมล่ะฮะพี่ตีตัวเองมาอ่านี่ครับผมอุ้ยมีโหมดแบบโหมดพร้อมรบนะครับผมนี่โคตรเท่เลยนะฮะเดี๋ยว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 ผมขอดูกันอุ้ย อุ้ยมีท่าด้วยนะเดี๋ยวนะอ่ะจัดจัดการนี้จัดการนี้เอออุ้ยผมชอบแอนิเมชันอะถึงแม้ว่าเอ่อโมเดลปืนมันอาจจะแบบ แปลกๆหน่อยก็ตามนะแต่ก็โอเค ก็โหดอยู่นั่นแหละนะครับผมโอเคช่างมาแล้วไปกันต่อแล้วกันนะต่อมามาที่นี่ครับผมลาร่านะครับผมคือว่าไททันคอนสงครามนั่นเองนี่นะคอนสงครามนะครับผมอ่าสเกลจัดการ จัดการเลยเออโอเควันนี้ มาแล้วนะโอ้โหแล้วยืน ทำไมต้องยืนแอนมาข้างหลังฮะพี่อ๋อโอเคแอนติกับเอา เฮ้ยตายหมดแล้วอะไรวะเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับโอ้พี่ก็โหดเกินนะโอเคประมาณนี้นะครับผมทางคอนสงครามนะฮะเดี๋ยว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 ไว้ค่อยมาให้คนตัวอื่นมาตบกันนะรอรอกันนะพี่นะโอเคต่อมาผมนี่โพโก้นะครับผมอ่าจัดการดิจัดการดิแปลงร่างนี้ได้อะเออนี่ครับผมเออหรือว่าไททันกรามนั่นเองเออก็ แอนิเมชันอะแอนิเมชันเท่อะโดยเฉพาะฟันมัน มันสวยๆนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับอาไททันกรามนะไปต่อที่แพ็คต่อไปเลยดีกว่าเมื่อกี้เคลียร์หมดแล้วนะครับแพ็คแรกนะต่อมาผมนี่เอาเป็นว่าผมขอเอาแค่ตัวคนแล้วกันนะฮะไททันไม่ต้องมาหรอกนะครับเอาแค่คนพอตอนเนี้ยนะโอเคมาเริ่มมาจากนี่เลยซีกเยเกอร์นะครับผมนึกว่านะครับอุ้ย อุ้ยถอดเสื้อมาเลยโอ้ยพี่จะถอดเสื้ออย่างนี้ดิผมใจเกเรนะ โอเคปะเดี๋ยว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 ลองลองเสกหน่วยสำรวจมาดิอ่าโอเคตีมาดิตัวนี้ครับผมพี่โอ้ยไกล โอ้ผลคือสุวรรณนอนนะครับผมอุ้ย อุ้ยเราเสกไททันธรรมดาได้ด้วยเวยโคตรโหดนะครับพี่โหดูหน้าสวัสดีครับพี่เฮ้ยทำไมหน้ามันคุ้นๆจังเลยเหมือน มันตัวร้ายตัวเรื่องไหนสักตัวนะอุ้ยดูแอนิเมชันดิ อุ้ยแอนิเมชันการเคลี้ยงนะอุ้ยโคตรโหดเลยอ่ะอุ้ยชอบอ่ะชอบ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 เจ๋งเจ๋งนะโอเคพี่พี่เครื่องใหม่ได้ไหมผมผมอยากเห็นพี่เครื่องใหม่อีกรอบอ่ะพี่เครื่องใหม่ได้ไหมเครื่องใหม่ได้เออนี่หยิบขึ้นมาครับผมนะกำแล้วก็หมุน ปุ๊บ นี่โคตรเจ๋งชอบนะฮะชอบมาชอบมามาโอเคไปต่อดีกว่านะต่อมานี่เบอร์โทรนะครับเบอร์โทรเออว่าไงไรเนอร์โอเคไรเนอร์ยังไม่มานะเอาเบอร์โทรมาก่อนแล้วกันนะ อันนี้คือทรงอะไรเนี่ยอันนี้คือทรงผมเบอร์โทรเหรอมันแปลกๆจังเลยวะเนี่ยฮะอ่ะโอเคมาดิมาตะเกามาไหนดูดิเบอร์โทรอู้ย นี่ครับผมไททันหกสิบเมตรนะฮะนี่หกสิบเมตรจ ใช่ไหม อุ้ยมีคำรามเลยพี่คำรามเหรอพี่ใจเย็นใจเย็นนะโอเคอุ้ยไม่ใช่โอ้แต่เชื่องช้ามากนะก็ไม่แปลกนะตัวมันใหญ่ ตัวมันใหญ่นะเออเข้าใจได้นะโอเคไปต่อดีกว่าต่อมานะอีกสองคนนะครับต่อมาเป็นแอนนี่ก่อนแล้วกันแอนนี่เออเอเดนไว้ก่อนนะฮะเอาแอนนี่ก่อนต่อไปดิแอนนี่แปลงร่างเออนี่มาแล้วนะอุ้ยท่าเหมือนแบบท่าเหมือนอุลตร้าแมนแบบยกมือแบบมาแล้วอะไรอย่างงี้นะไม่ใช่นะอุ้ยเตะว่ะเว้ยแล้วก็ตอนแบบเหมือนกับตอนก่อนเตะมันจะมีแบบเสริมเสริมตรงขาด้วยป่ะ เสริมแบบเสริมเกราะตรงขาด้วยป่ะไม่แน่ใจอ๋อตัวนี้เป็นมือนะเสริมตรงมือเออแล้วตอนเตะมันก็มีเสริมตรงขาเว้ยถ้าเกิดว่าเมื่อกี้อะมามองไม่ผิดนะฮะลองดิเตะดิเตะหน่อยเออนี่ไงมีเสริมตรงขานิดนึงนะฮะโอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็คนสุดท้ายของเรานะเป็นใครไปไม่ได้นะครับผมพระเอกของเราแล้วก็เป็นตัวต้นเรื่องของทุก <laughs> เป็นตัวต้นเรื่องของทุกๆเหตุการณ์นะครับนั่นก็คือเอเรนเนนเองอ่ะโอเคก็แม่ดูเวอร์ชันนี้ก็แบบดูน่ารักน่ารักนะเออแบบว่าเป็นดูเป็นพระเอกอนิเมะธรรมดาธรรมดานะครับแต่ว่าอ่าพอ พอแปลงร่างนั่นแหละก็รู้เรื่องนะฮะพอกลายเป็นไททันเอ้าเอ้าไม่ตีกันเองด้วยเจ๋ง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 งั้นอย่างงี้งั้นอย่างงี้เอาไททันออกมาไปครับผมพี่ตีกับไททันไปนะโอเคตอนนี้เอเลนตีกับไททันแล้วเอเลนโดน damage ไหมโดน damage หน่อยทำ damage หน่อยเออแปลงร่างแปลงร่างเร็วแปลงร่างอือยังยังยังอีกยังอีกอุ้ยมาแล้วมาแล้วเหรอมาแล้วเหรอมาแล้วเหรออันนี้อะไรอู้นี่ไงแปลงแล้วครับผมนั่นจู่โจมโอ้โห พี่ตัดผมบ้างนะพี่นะมันจะบังตาอยู่แล้วโอเคนี่อุ้ยเฮ้ยแอนิเมชันแบบมันดูแบบปราดเปรียวว่องไวมากเลยอ่ะขอลองอีกรอบนะอันนี้เสกไททันมาเยอะเลยเออนี่ดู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 แบบดูไวอ่ะเออดูแบบสมกับเป็นไททันจู่โจมนะฮะชอบอ่ะผมไม่ค่อยเห็นแบบในคอมมันทำแอนิเมชันแบบนี้เท่าไหร่เนี่ยส่วนใหญ่จะเห็นแต่แบบเป็น add-on นี้นะโอ้ชอบอ่ะเจ๋งเว้ยโคตรเนียนตานะครับผมนะก็โอเคประมาณนี้นะครับผมสับไททันทั้งหมดนะฮะแต่ว่าในก็ไหนๆละลองเอามามาตบกันหน่อยไหมเออเอามาตบกันสักหน่อยผมจะรู้มันตีกันหรือเปล่านะอย่างเช่นสมมติถ้าผมเอาไททันอ่าเดี๋ยวผมเอาไททันออกมาให้หมดก่อนเลยแล้วกันนะครับวันนี้ประมาณนี้นะสมมติถ้าผมเอาไททันข้อสงครามมาสู้กับไททันหญิงได้ไหมอ่ะลองดิ เอ๊ขึ้นมาครับผมตัวนี้ขึ้นมาแล้วไงยังไงวะหนึ่งชาพลังปึ๊บเรียกขอแล้วไงตีกันไหมไม่ตีเหรอ เออพี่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 ไม่ตีกันหน่อยถ้าเป็นเอเลน่าตีไหม ไม่ตีเหรอ อ่ะจริงดิอ่ะไททันเกาะอ่ะ เออไททันเอ้า อุ้ยลืมไททันเกาะไปได้ไงวะเนี่ย เอ้าเดี๋ยวอุ้ยลืมไรเนอร์อุ้ยขอโทษนะทุกคนสงสัยว่าไอ้พี่เอาเอามันตีกันแล้วนะตอนนี้มันตีตีกันแล้วอ่ะเอาหัวย่อเอาฮึบจำบึครับฮึบจำบะฮึบจำบึฮึบจำบะอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมนี่ไรเนอร์ลืมได้ยังไงวะเนี่ยมันไม่น่าจะลืม ขอโทษนะไรเนอร์นะโอเคอันนี้ต่อยกันแล้วโอ้ต่อยกันซัดกันนัวมากนะตอนนี้เออซัดกันไปซัดกันมานะอันนี้ก็ทุบอันนี้ก็เตะนะคนนึงก็โอ้โหอะไรวะเนี่ย เอาตีกันเองด้วยเนี่ยเอาเอานัวเข้าไปนะสุดยอดสุดยอดโอเคชอบนะโอเคไปให้ท่านท่านท่านการไปจัดการด้วยหน่อยท่านการร่วมมือหน่อยเร็วเออไม่ไม่วะเขาเขาเขาอยู่เฉยๆเขานะเขาไม่ตีใครเลยเว้ย โอเคเจ๋งดีนะครับเอาเอาอันนี้รวมแล้วนะฮะโอ้สุดยอดนะครับผมนะก็อ่ะสุดท้ายแล้วผมเสกกับพ่อมาอ่ะพ่อพ่อมาจัดการหน่อยดิพ่อจัดการหน่อยโอเคโอเคโอ้โหตอนนี้วงนัวมากนะแล้วคนสงครามไงนี่ฟาดอันนี้ก็ฟาดนะอันนี้ก็ฟาดอันนี้อันนี้พี่พี่จะร่วมวงกับเขาไหมพี่จะอ่ารวมเขารวมรวมรวมจะพลาดได้ไงนี่ทุบ โคตรตะลุมบอลนะครับวันนั้นก็โอเคครับผมน่าจะหมดแล้วนะแล้วก็มันเหลือสุดท้าย Colossal Titan ตรงเนี้ย เดี๋ยวถ้าผมรู้สึกว่าถ้าผมเสกออกมาปกติมันจะแตกต่างกับพวกนี้ไปลองดูนะรู้สึกว่ามันจะระเบิดถ้าจะไม่ผิดนะฮะลองดูปุ๊บ นี่ระเบิดจริงว่ะโอ้โหดูนะมันจะเป็นแบบเป็นแบบนิวเคลียร์ออกมาอย่างนี้เลยนะโคตรสวยนะแต่ก็ไม่ไม่มีอะไรนะไม่ได้ทำ damage อะไรนะครับแล้วก็อ่ะหมดแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ add-on Attack on Titan ในวันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับผมอ่าก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะฮะก็เป็น add-on หนึ่งนะฮะที่ก็ถือว่าเจ๋งนะเออแอนิเมชันมันก็สวยดีนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากลองเล่นเนี่ยก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ผู้สร้างไว้ให้เลยแล้วกันนะครับผมนะก็โอเคตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดใครอยากให้ผมไปรีวิว add-on ไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับสวัสดีผมจะมาซีขอลาไปก่อนถ้าเกิดชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการสู้ต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่หน้าสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม bye จ้าบ๊ายบาย